อืม
เป็นไงฮะ ไข่แดงเป็นไง
โอ้โหตาลุกวาว
เอาที่เคยกินมาไม่เคยมีร้านไหนเหมือนร้านนี้พูดเลยดีมาก สวัสดีค่ะพิมพ์ก็อตซิลล่าเมียวตอนนี้เราอยู่กันมืดๆหน่อยเพราะว่าเราอยู่กันที่ไหนคะพี่ก้า
เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง
ที่นี่มีอะไร
แต่มีร้านโคตรยำ
มันยังไงสิ
ก็คนที่บ้านเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดดวงในหมู่สาวๆออฟฟิศแต่คิวมันเยอะมาก
แต่เอาจริงๆอ่ะพิมเคยได้ยินว่าแบบสาวออฟฟิศอยากมากินมากไม่รู้ทำไมคือพิมก็ไม่เคยกินนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอร่อยเด่นดวงกว่าร้านอื่นยังไงก็จะดูว่าวันนี้จะเป็นกินให้ยับหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันถ้าเกิดเมนูมาหลากหลายน่าสนใจก็จะกินให้ยับไปเอาคิวก่อนไหม
เมนูกุ้งแช่น้ำปลาตอนนี้เหลือแค่เก้าชุดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นเมนูแนะนำของร้านหนึ่งชุด
เอาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาเลยมีอะไรเด็ดๆ
ถ้าจะเป็น signature ของทางร้านจะเป็นกุ้งสองโคตรนะคะที่ขออนุญาตแนะนำลูกค้าเพิ่งมาทานครั้งแรกถูกไหมคะ
กุ้งสองโคตรครับ ใช่ค่ะ
กุ้งสองโคตรสุกกระดิบปนกันอย่างละครึ่ง
เอาเลยค่ะพี่
อันดับแรกเลยลูกค้าทานปลาร้าไหมคะ
ทานค่ะ
มันจะมีสองสูตรสูตรยำกับสูตรนัวสูตรนัวจะเป็นสูตร signature ของทางร้านคือสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรเด็ดเลยถ้าลูกค้าทานปลาร้าพี่แนะนำเป็นสูตรนี้อ่าลูกค้ารบกวนติ๊กเลยค่ะ
หนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเป็นหมูยอไข่แดงเค็มอันนี้จะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลย
ได้ค่ะพี่เอา
ค่ะลูกค้ารับไหมคะ
รับค่ะ
ค่ะลูกค้าติ๊กเลยค่ะ
เดี๋ยวนะสูตรยำกับสูตรนัวสูตรนัวคือยังไง
สูตรนัวจริงๆแล้วมันจะต่างแค่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าของสูตรนัวจะมีความเข้มข้นมากกว่าสูตรยำสูตรยำจะเป็นปลาร้าที่แบบว่าสามารถหลอกให้เพื่อนที่ไม่ทานปลาร้าแล้วกินได้โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกินปลาร้าเข้าไป
โอ้ my god
ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ใช่แต่ถ้าหลวงพระบางอันนี้จะจัดเลยตัวเองจะเป็นปลาร้ากับกะปิ
สูตรยำจ้ะ เดี๋ยวลอง จะเค็มเลย
มันจะออกนัวๆหวานๆหอมกลิ่นกะปิหอมขึ้นจมูก
อ๋อ อันไหนเหมาะที่จะกินกัน
หอยแครงค่ะ
โอเคได้เลยหอยแครงหลวงพ่อบาอันนี้หมูยอพิมพ์ลองไม่ล้าสักอันหนึ่งเขาแนะนำอะไรก็เอาอันนั้นเลยค่ะพี่แนะนำต่อเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมนูแนะนำก็จะเป็นแซลมอนสูตรที่นี่ก็คือน้ำยำจะใส่วาซาบิลงไปให้มันเข้ากับตัวแซลมอนซึ่งเราจะแนะนำลูกค้าไม่ใส่ปลาร้าเพราะว่าถ้าใส่ปลาร้าความปลาร้าจะไปกลบความวาซาบิ
มีอะไรอีกไหมคะ
ก็คือจะเป็นของทอดจะขาดไม่ได้เลยจะเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบอันนี้จะเป็นมันบางๆกับไก่ทอด
อย่างละหนึ่งเอาข้าวสวยข้าวเหนียวกันไหม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เหนียว
เหนียวเหนียวโอเคขอขอดูอีก
แต่ว่าสามารถเพิ่มบนโต๊ะอาหารได้เรื่อยๆค่ะ
ปูมาเนี่ยสดปะ
ที่นี่สดไม่คาว
แนะนำเป็นอันไหนดีคะ
สดเลยค่ะเป็นหัวร้านเท่านั้นค่ะ
ได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอย่างแล้วไม่พอค่อยสั่งเพิ่มแล้วกันเนาะมีใครอยากกินอะไรเพิ่มไหม
โคตรยำคือรวมทุกอย่างเหรอ
โคตรยำจะมีตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดค่ะโคตรยำมันจะเป็นเมนูที่คุ้มเหมาะสำหรับทานสามท่าน
ขอบคุณค่ะคิว
ค่ะรอเรียกคิวนะคะรอแถวนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด รอกี่คิว
เหลืออีกหกคิวซึ่งคือแค่อยู่หน้าร้านคือน้ำลายแตกแล้วอะอันนี้พูดจริงไม่ได้อวยใดๆเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จ่ายเรามาจ่ายเขา
กินดีกินดี
กลิ่นดีมากเลยอะคือตอนแรกอะก็คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้นว่าร้านนี้คิดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาหน้าร้านปุ๊บโอ้โหกลิ่นแบบ สู้มากวันนี้หิวอยู่ด้วยตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว
หนึ่งทุ่ม
เป็นเวลากินอะเวลาแบบกำลังแซ่บอะแต่เดี๋ยวเราถ้าเกิดได้คิวแล้วเข้าไปกัน เพิ่งเห็นว่ามีป้ายบริษัทโคตรยำจำกัด คือแบบว่าต้องเงินสะพัดขนาดไหนถึงจะจัดตั้งบริษัทได้จากร้านยำอะเก๋มากเลยนะไงเราสู้เขาได้เปล่า
เอาเรื่องมาก
เราเป็นสัตว์อะไร
Check it out media
Check it out ใครต้องการผลิตสื่อจ้างเราได้นะคะ ขายกันตรงนี้มันจะหอมจริงโอ้ยหิวแล้วน้ำลายแตกได้คิวแล้ว ตื่นเต้นนะหิวอะโต๊ะมุมแบบยูทูบเบอร์อะตรงนี้นะ ระหว่างรอเราก็ได้สังเกตเห็นพระพิฆเนศสวยมาก คือแบบว่าสวยด้วยความที่พิมก็นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้ว นี่ก็เลยกะว่าถ้าเกิดกินยำเสร็จว่าว่าจะไปไหว้พระพิฆเนศซะหน่อยไหนๆเรามาถึงแล้วเนาะรอได้กิน
ตอบผมมาก็ใส่หรอ
ลืมแกะ ไม่ใส่อยู่แล้วเราลืมเอาออกเราหิวเกินไปเราเลยไม่ทันได้เห็นอะไรเท่าไหร่
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากสดชื่นโอ้โหสุดยอดบ้าจี้มากอะตอนเนี้ยเล่นอะไรก็เอาอะ อันนี้เขาบอกว่าเหลืออีกแค่เก้าจานกุ้งตัวใหญ่น่ากินมากเลยเขาบอกว่ากำลังจะหมดนี่ก็เลยซัดเลยแจกจานแจกอาวุธคุณอันนี้เมนูอะไรไม่รู้ขึ้นชื่อลืมเหนื่อยจับอีกแล้วแต่บอกเอออะไร ขอลองชิมหน่อยสิชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใส่ถั่วมันจะหวานหวานหน่อย อันนี้จะเปรี้ยวถ้าใครชอบเปรี้ยวๆต้องกินอันนี้ถ้าใครชอบเปรี้ยวหวานอันนี้อันนี้จะเน้นหวานพิมจะกินแล้วพิมไม่พูดมากพิมไม่ไหวแล้วอุ้ยกุ้งใหญ่มากแก เปรียบเทียบ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ กุ้งสดเลยแหละถ้ากินรู้สึกเหมือนช้อนงอคือใส่ทุกอย่างใช่ไหมพิมก็ไม่รู้ว่ากินยังไงพิมก็จะกินแบบใส่ทุกอย่างแล้วกัน
นี่อ่ะ
เขาบอกว่าวิธีการกินที่ดีก็คือต้องใส่ทุกอย่างเขาบอกคือใครไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันแก้วเปล่าวะ
น่าใช่แหละ
น่าจะใช่แหละขอน้ำจิ้มผสมเป็นคนหลายใจ สามสองหนึ่ง อืมเยี่ยมอยากกินคำเดียวหมดเดี๋ยวติดคอตายคำใหญ่เกิน อืมกุ้งหวานหวานแบบหวานด้วยความสดแล้วอันเนี้ยมันก็หวาน
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
กระเทียมดองปะแล้วคือมันก็หอมอันนี้เจียวแล้วน้ำจิ้มอันเนี้ยหัวอร่อยสัสเขาเรียกไงรสมันจัดอะถ้าใครชอบทานรสจัดเผ็ดเปรี้ยวแบบซีดซาดอะจะถูกใจเลยเยี่ยมมากเราจะรีวิวทีละอันเพราะว่าเขาค่อยๆเสิร์ฟมาแล้ว
มาทีมาเยอะเลยเว้ย
ขอกินแบบไม่มีปลาร้าก่อนซึ่งอันนี้เป็นแบบยำธรรมดาไข่แดง ไข่แดงแบบเต็มๆแต่ร้านเนี้ยอยากกินคำใหญ่เพราะว่าเคี้ยวไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวนะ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  อืม สำหรับใครตอนนี้ที่กำลังหิวเราจะกินเยอะๆให้ดูเพราะว่าคนที่ตัดต่อตอนนี้ก็หิวฉันเองก็หิวแต่ฉันจะกินก่อน อืม
เป็นไงฮะ ไข่แดงเป็นไง
โอ้โห ตาลุกวาว
ไข่แดงมันไม่เหมือนที่อื่นเลยเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนเลยเอาที่เคยกินมาไม่เคยมีร้านไหนเหมือนร้านนี้พูดเลยดีมาก
ขอลองนะ
หมูยอก็อร่อยมากเนี่ยอร่อยหรือหิวเนี่ยตอนนี้ไม่รู้แล้วแต่อร่อยมากมากหนังลอง เอ้ยยังไม่ถ่าย insert เลย insert สวยๆ อ่ะแตกใจให้ทุกคนลองกินไข่เค็มที่นี่ดีมาก ไม่รู้ว่าดีเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่มันดีอะสำหรับพิมอ่ะลอง
อืม
หมูยออร่อยแป้งไม่เยอะ
นวล
อ่ะตับเป็นไง
ไข่เหนียวมัน
ไข่เหนียวมันอร่อยพี่รู้สึกว่าเหมือนร้านอื่นอ่ะมันจะแบบว่าแห้งๆมะร่วนๆอ่ะแต่ร้านเนี้ยมันยังมีความฉ่ำข้างในอ่ะมันนวลๆมันเดือมันไม่เหมือนร้านอื่นเลยเว้ยพี่กล้าถ่ายพี่โมมั่ง ตาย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 
เนี่ยเหรอเออ เหมือนไข่ดาวที่มันกำลังจะสุกอะสัมผัสอย่างนั้นอะ
เหมือนไข่มันไปดองนิดนึงให้มันแบบว่าเออเออเออ
ไม่เค็มจนเกินไป
คือชอบตรงที่ว่ามันไม่เค็มจนไปมันมีความฉ่ำอะไรไม่รู้ว่ามันดีมากเลยอ่ะ
รสชาติมันนัวเนาะมันกลม
เออเออปกติอะคนที่เขาชอบกินไข่แดงเค็มพิมก็จะแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่มาเจอร้านเนี้ยตอนนี้อินที่สุดแล้วยังไม่ได้ลองเมนูอื่นนะเมนูต่อไปอันนี้คือยำอะไรนะสองโคตรกุ้งนี่เพราะมันมีแบบทั้งสุกแล้วก็สดขอลองกินแบบสดก่อนเพลงที่ร้านเปิดดังมาก <laughs> อันนี้สั่งเป็นแบบไหนนะ
นัวใส่ปลาร้า
ใครที่ไม่รู้จักคำว่านัวร้านนี้คือนัวจริง เป็นปลาร้าที่แบบทำไมอวยขนาดนี้วันนี้คือดูอวยมากเลยแต่คือถ้าเกิดใครที่เคยกินปลาร้าแล้วมันนัวจะเข้าใจเลยคำว่านัวมันเป็นยังไงอันนี้ดีมันไม่ได้แบบว่าเผ็ดขนาดนั้นอะมีความแซ่บแต่ว่ามันจะนัวนัวหอมๆปลาร้าเบาๆไม่ได้เค็มมากดี
แล้วกุ้งสุกเป็นไง
เออยังไม่ได้กินกุ้งสุก แบบสดอร่อยกว่าตัวกุ้งสุกอ่ะกุ้งมันก็แบบมันสดอ่ะมันหวานอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ทานเค็มเลยพิมแนะนำให้กินไอเนี่ย ควบคู่ไปด้วยมันจะเค็มน้อยลงเพราะตะกี้พิมกินแบบว่าไม่มีไอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเค็มขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แย่ดีอันไหนต่อไปวะเนี่ยแซลมอนกันเถอะอะไรมากินอะไรเปรี้ยว
เป็นไรครับ
เปรี้ยวกินน้ำยำเปล่าๆเมื่อกี้
อ๋อคือถ้าเกิดกินเปล่าๆไม่ได้กินกับของที่มันยำมาแล้วอ่ะมันจะรู้สึกแบบว่ามันจะโดดนี่รู้สึกว่ากินด้วยกันอุ้ยหน้าแดงจริง
หน้าแดงเลย
เปรี้ยวจริงคือเป็นคนไม่กินเปรี้ยวไง
สามลองเป็นไง
อร่อยครับ
ชอบแบบไหนสดกับสด
ชอบชอบสด
สดอร่อยเนาะ
อร่อย
แซลมอนปะ
เพลงคือดีมากรู้สึกมันไม่ได้อยู่ร้านเดียวอันนี้สั่งเป็นยำไม่ใส่ปลาร้าขอชิ้นที่ดูน่ากินสุดนั่นก็คือชิ้นนี้มันเยอะสุด
เขาบอกว่าในน้ำยำเขาจะใส่อะไรด้วยนะวาซาบิเหรอ
อ่าใช่เขาจะใส่วาซาบิอยู่ในน้ำคือถ้าเกิดหลายๆร้านอะน้ำยำก็คือน้ำเดียวราดจบแต่อันเนี้ยเขาจะมีแบบเฉพาะอย่างอันนี้ก็เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมีความใส่ใจจะกินหมดภายในคำเดียวไหม
ได้ดิ
ได้เหรอ
สบาย
สบาย อื
จะเต้นเหรอจะเต้นเหรอ
ขอลองชิมเดี๋ยวเดี๋ยวสิ มันเป็นการใส่วาซาบิที่แบบว่าไม่ได้เยอะเหมือนกลิ่นวาซาบิไม่ได้มากลบกลิ่นแซลมอนเกินไปอ่ะมันมีแบบบางๆให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีวาซาบินะคือตรงเนี้ยเนื้อเขาสดแล้วมันหวานแล้วบอกกับกินไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์อันเนี้ยมันทำให้เหมือนมันเพิ่มความหวานของเนื้อบนยำอ่ะวิดีมากเลยอ่ะลอง
ขอชิ้นป้อม
อะไรอ่ะบิชิ้นที่หลับกันสบายสบาย
ป้อมยามคนละคำเลยโมตักได้ปะ
เป็นชิ้นใหญ่มากเลย
เขาหั่นมาอ้วนมากเลยนะ
เอาเลย
สามสอง
อยากเก็บ react เอ้ยขอเถอะเถอะเถอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคี้ยวเป็นยังไงเป็นยังไง
เจอวาซาบิก่อนอ่ะ
เออ
วาซาบิ
แต่วาซาบิมันไม่ได้ฉุนนะ
อืม
เป็นไง
กลิ่นมันมีวาซาบิหน่อยๆอ่ะแล้วมันแบบแปลกมากอ่ะเฮ้ยอร่อย
มันเป็นวาซาบิแบบไม่ฉุนนะ
เหมือนเขาจะเอามาแค่กลิ่นปะ
ได้แค่กลิ่นเป็นไง
เอ้ยกินพร้อมเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันก็มันๆแปลก
มัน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 เพิ่มความมันความหวานเนาะ
เอ้ยเอ้ยร้านนี้เยี่ยมว่ะอร่อยอร่อย
ท่าทางจะกินดู
เยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะ
แกต่ำ
แอบเผ็ดนิดนึงไม่กินเผ็ด
อ๋อแต่ไม่กินเผ็ดเหรอ
แซ่บๆดีครับ
ดีแอบแซบแอบแซบเราลองตัดยำด้วยหมูสามชั้นกันไหมมาลองหมูสามชั้นชิ้นที่ดูอร่อยสุดนั่นก็คือชิ้นที่หวานที่สุดเด็กอ้วนจัดเลยอะ กินเลยปะไม่มีน้ำจิ้มปะเอ้ยเราลืมข้าวเหนียวเราเลยอะ
กินเลย กินเปล่าเลยอะ ข้าวเหนียวตาม
สวยๆรสชาติดีแต่ไม่ได้กรอบ
ดีแต่ไม่กรอบ
มันเริ่มเหนียวแล้วอะ
มีความเหนียวเหนียวระดับหนึ่ง
เหมือนทอดไว้นานแล้ว
ปกติอะ
โอเค
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเข้าไป
ปู มาลองอันนี้สั่งเป็นแบบสดด้วยพิสูจน์ความสดของร้านนี้เลยขออนุญาต ไม่ขาวกำลังพิจารณา มาเต้นเลยไหมเพลงเนี้ย <laughs> เพลงแบบมันไม่ใช่ร้านยำจริงๆ In your area
คนแบบกินปิ้งย่างอะโซจูอะไรเงี้ย
พิมรู้สึกว่า ปลาร้าหนัวคือส่วนตัวพิมรู้สึกว่ามันก็สดคือพูดว่ามันจะดูอวยนึกออกไหมวะพยายามคิดว่าเออกูจะให้เลเวลยังไงดีก็ถ้าเกิดความสดก็สักแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเต็มร้อยก็ถือว่าโอเคใช้ได้พี่โอชิพอ จังหวะนี้ต้องมีคนลุกขึ้นเต้นอะ
อืมอืมอืม
โดนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่รู้
ๆไม่เหลือ
ขออีกอันกันเชียงปู อืม อืมดีอันต่อไปเลยไหม
ได้
ยำหอยแครง อะไรนะ บางโพบางพี
อ่าชื่อมัน
บางพระบางเออหลวงพระบาง
หลวงพระบางเออ
ยำหอยแครงหลวงพระบาง
กระเด็น
เฮ้ยอะ
กระเด็นไปโดนต่ำ
อียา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 เต้นยังไงวะ
เหมือนอยากไปต่ออะ
ได้เอาป้าอันนี้เสียงดังจะบอกว่ ไอเนี่ยมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อยนะแต่แค่อันอื่นมันอร่อยว้าวมาก่อนแล้วอ่ะอันนี้ก็เลยแบบ drop ลงมาหน่อยแต่มันก็ถือว่าดีกว่าร้านอื่นที่เคยกิน
ยำหอยแครง
อันนี้คือเขาบอกว่าระดับแบบเข้มข้น มาครับ อืมหอยกำลังดีไม่สุกเกินไปเหมือนเขาลวกมาในอุณหภูมิความร้อนเวลาที่พอดีอ่ะ
อ่า
มันก็เลยแบบว่าหวานๆไม่เหม็นแล้วก็ขนาดตัวพอดีไซส์มาตรฐานประมาณประมาณนี้ข้อ
หอยเต็มฝา
เออก็แน่นเต็มฝาไง
อะไรวะ
คุณไปอยู่สตูพวกนู้นเลยนะ
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
พี่โมทำได้ไง อ่ะต่อต่อต่อ
เฮ้ยอร่อย
คือมันจะมีความแบบว่าหอมหอมกะปิขึ้นมาแต่ไม่เค็มเฮ้ยมันดีมาก
อันนี้เยี่ยมเลย
อร่อยเลยอ่ะพี่โมกินกินหอยปะ
เออมองกินได้ป่ะแบบเนี้ย
พี่โมได้เด็ด
ชอบดิเอ้ยมา
กินอยู่ตอนที่ไปตรงเรียนใหญ่ก็กิน
อ่าอ่าอ่าหอยแครงเจ๊พา
ใช่หอยแครงเจพา
อ๋อ
อ่าลอง
หอยแครงเจ๊ผา
หอยหวาน ทำไมมันนั่งกันอ่ะ
หอยแครงไม่ใช่หอยหวาน
หอยแครงหวาน สำหรับ
มาครับไก่เมนูที่เจ็ดซึ่งทั้งหมดนี้คือเมนูที่คุณมาร้านโคตรยำคุณห้ามพลาดต้องสั่งนะจ๊ะอันนี้คืออันสุดท้ายละ ฉ่ำมากดูดิคือข้างในมันไม่แห้งเลยอ่ะ
วับอยู่เลย
เออยังไม่ เสียดายตรงที่ว่ามันทอดมานานแล้วก็เข้าใจว่าบางอย่างมันก็ต้องเตรียมเพื่อเสิร์ฟเลย
อือหือ
ไก่อันนี้อร่อยถ้าใครชอบไก่ที่แบบว่าเนื้อชุ่มๆนุ่มๆไก่ทอดร้านนี้คือดีมาก
เอ้ย
<laughs> หายหมูเฉย
โอ้ยดีมากดูดิฉ่ำแบบ มันฉ่ำมากอ่ะ
เออยังวิบวิบเลย
มัน
โอ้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  ไก่ยังไม่ตายไก่ยังไม่ตาย วุ่นวายมากวันนี้เป็นอะไร
ดีดอะมันดีดอะเหมือนแมวเจอกัญชาแมวอะ
วันนี้ดี อ้าปากเมื่อกี้เหมือนแมวหาวเลย
เอออันเนี้ยนะเห็นในเน็ตเขาก็กินกันอย่างเงี้ยนะเอาของทอดต่างๆอะไปจิ้มตามน้ำยำที่ชอบ
ดีเลยพอชอบรสไหนเอารสนั้นเลย
อ่ะลองเอาหมูทอดจิ้มดู
ยังมุกอ้อนออกจากกันไม่ได้
อ่ะเลือกน้ำยำที่คุณชอบ
ถ้าอันเนี้ยมันเค็มอยู่แล้วก็ต้องอันนึง
อ่ะ อันนี้คือเปรี้ยวหวาน
กินแบบไม่มีใครกล้ามากินกับพิมพ์แล้วอะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ช้อน
อืม
เพิ่ม texture กรอบๆเข้าไป
อืม
เอ้ยโมยังไม่ได้กินอะไรอยู่
ใช่น้ำปลาที่ชอบสุดยังไม่ได้กิน
มากูถ่ายให้
แล้วเราจะขออนุญาตกินแบบกินจริงจังแล้วเรามารีวิวว่าเราชอบอันไหนที่สุดในโลกในโลกอะไรวะ
ในร้าน
ในร้าน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนชอบไหนที่สุดในร้านแล้วกันที่สุดในเมนูที่เราสั่งมาเออต้องใช้คำนี้กินเลย
ยำหอยหวาน
วันนี้พวกเราเป็นอะไรกันวะ
ดีดอะไรกันวะ
ขออนุญาตนะคะไม่ไหวแล้วจริงๆ อืมหมูมากอันนี้ขอหั่น หั่นแบ่งกันกิน อืม อ่ะตก ทำไมพิมพ์ อืมอร่อยมาก เออ คือตอนนี้จะมีช้อนส้อมไปทำไม
พีกัญชาแมวอยู่
มันอะไรนะโคตรกุ้งอะไรสักอย่างอันนี้คือกุ้งสองโคตรส่วนอันนี้โคตรอะไรไม่รู้
รู้จัก
ประมาณความ เออกุ้งตัวใหญ่นะ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ผสมกันใช่ไหม
โอ้ ผสมก็ดีค่ะพิมก็เลือกไม่ถูกก็เลยผสมเลย
ได้ชอบการแพนกล้อง
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก เป็นไงบ้างครับ
หัววอง
พี่เข้าใจเขารู้สึกพิมพ์ยังว่าทำไมพิมพ์ถึงจะติดคอตายคำมันใหญ่มากอะ
น้ำจิ้มกินด้วยกันอร่อย
อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามีไข่ด้วยเสร็จเลยอย่างนี้เสร็จเลย เพิ่งเห็นว่ามีไข่ด้วยนะจ๊ะมันดูจังสิไข่สีไม่ได้สวยมากแต่ว่าเราเน้นรสชาติ อืม เอาลองเอาลองเดี๋ยวเนี่ยมาหลังจากที่เรากินกันอย่างแบบว่าบ้าบอมากหมดเป็นไปได้อะหมดแบบหมดจริงอะเรามาดูกันว่าเราชอบเมนูไหนสุดแยกเป็นสองประเภทมีของยำกับของทอดมีในใจยัง
มีแล้ว
มีในใจยังมาเราจะชี้หรือเราจะพูดหรือเราจะยังไงพูด
ตีไม่ได้เหรอ
เออชี้ไม่ได้หมดแล้ว
ตัมบอกว่าตัมเสกได้เมื่อกี้ตัมพูดอยู่
เออต่างโมต่างเจกได้
อ๋อแต่ละคนเนี่ยจะขึ้นรูปของแต่ละคนแปะเลยนะ
เปล่งแปะมากเลย
งั้นเอายำก่อนนะ
เมนูยำที่ชอบที่สุดชี้แล้วกันสามสองหนึ่งชี้
เดี๋ยวนะแล้วไอ้นั่นนับไหม
น้ำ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 
อันนี้
เออสามไข่เค็มและนี่กุ้งกุ้งอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแต่นี้ก็ชอบก็อร่อยแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกอร่อยสุดแบบสุดๆแล้วอะไข่แดงเค็มคือแบบสุดสุดมากสุดจริงหมดแล้วเนี่ย
มันนัวมันแบบอร่อยอ่ะ
มันไม่แห้งเพราะมันคือต้องกินเลยแล้วก็ของทอดหมูกับไก่มีแค่สองอย่างสามสองหนึ่งไก่
ไก่ทอด
สมานฉันท์เอกฉันท์สี่เสียงไก่ทอดโคตรอร่อยก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครมาอยากจะลองกิน confirm เลยล่ะว่าถ้าเกิดใครอยากกินยำร้านเนี้ยคืออร่อยมากไม่ผิดหวังมากินตามได้เลยแล้วก็ของวัตถุดิบคือสดมากปูกุ้งอะไรเงี้ยเผลอๆสดกว่าบางร้านเอาเป็นว่าประทับใจถือว่าเป็นร้านยำที่แบบว่าสำหรับพิมพ์พิมพ์ชอบทานจัดก็ถือว่าอร่อยมันไม่ได้เผ็ดจนแบบว่าโอ้โหเผ็ดเผ็ดอะไรเงี้ยแต่มันเป็นความเผ็ดที่แบบแซ่บกำลังอร่อยอ่ะเออมันเป็น feel นี้เลยอ่ะถ้าเกิดใครอยากมาก็มากินได้ร้านโคตรยำอยู่ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางทางออกสี่อย่างกับสปอน
รู้ยันทางออกเลยเหรอ
เออตอนรอคิวก็มองไงว่าทางออกที่เท่าไหร่ว่า
ทำไมถึงเลือกอันนี้กัน
มันเหนียวมันมันครับ
ไข่แดงใช่ไหมเออคือยกให้ลำดับหนึ่งในดวงใจก็ประมาณนี้แหละขอตัวไปไหว้พระพิฆเนศก่อนแหละถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้เราไปกินร้านยำร้านไหนหรืออยากจะแนะนำร้านไหนก็คอมเมนต์บอกเราได้เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไข่แดง
subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตายไหมดู สั่งกลับบ้านใช่ไหม
ฮะ
อยากกินอีก